วางยาวให้เอดิสันดูดลงพื้นลูกนี้ <laughs> ยังได้อาได้ขวาของแฮร์ริสันตีเสมอเอาหนึ่งหนึ่งที่ลิสกลับขึ้นสู่เกม
โอ้โหเอาละครับเสียเร็วก็จริงครับแต่ก็ทวงคืนได้เร็วนะครับ บอลยาวจากคาวินฟิลิปส์ แล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ จับแฮร์ริสันไม่อยู่นะครับ โอ้โหต้องชมเทคนิคของแฮร์ริสันจริงนะครับ ดูดบอลกลางอากาศในสองเที่ยวเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทะยานเข้ากรอบเขตโทษแตะหนีโจโกเมสอีกคนก่อนจะยิงหักข้อเสาแรกเลยครับ ประตูแรกของเขาในการเล่นพรีเมียร์ลีกนัดแรกในอาชีพเลยด้วยครับ
ยิงได้คมกริบเลยนะครับลูกนี้ของทางเฮริสัน ได้เฮบ้างครับดัลลัส เปิดยาวลูกนี้ฟานได พลาดแล้วครับโอ้โหตีเสมอได้ของทางแบมฟอร์ด สองสอง ครับ
โอ้โห
ลิสกลับขึ้นสู่เกม
คราวนี้ไม่ยอมปล่อยโอกาสให้หลุดลอยครับตีเสมอได้เป็นหนที่สองครับลีส โอ้โหแล้วเกิดขึ้นได้ครับ แล้วมาจากจุดที่ลีสอาจจะไม่คาดคิดว่า มาได้จากความผิดพลาดของฟานไดตรงนี้ครับที่ ถึงบอลอยู่แล้วนะครับเหลือบแล้วโอ้โหเลือกที่จะดีดไปให้โรเบิร์ตสันครับแต่ว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ
ครับ
อ่าแล้วต้องชมแบมฟอร์ดที่ตามสุดทางเลยครับเนี่ยครับรอครับแล้วก็บอลมาจริงๆ
ดูจะย่ามใจไปหน่อยนะครับ
ครับ
ของทาง ฟานได ตัวคริส ออกไปถึงคอสตา คอสตาเปิดเปิดมาเขากระทองแล้วตัวโหยิงได้ของคริส สามสาม ครับที่ลิสตีเสมอ
ตามมาเป็นหนที่สามได้จริงๆด้วยนะครับลีส ไม่ธรรมดาจริงครับลีส
จากได้ทุ่มนะครับของลิเวอร์พูล
แล้วโดนตัดมาได้ครับคลิชนี่ขวางบอลออกไป ด้านข้างก่อนที่จะตามเข้ามาเองนะครับแต่งหนึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็ไม่ไม่รอให้บอลตกเลย
ไม่มีใครตามคริสเลยนะครับ
ครับเอลเดคอสตานะครับที่เปิดเข้ามาให้ครับ แล้วดู ผ่านฟันได้มา แตะจังหวะบอลลอยแล้วตวัดตามน้ำทันทีเนี่ยนะครับยิงสวยมาก
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่นส์ สด ที่นี่ที่เดียว สนใจสมัครโทร ศูนย์สอง เจ็ดร้อย แปดพัน